โคลงภาพพระราชพงศาวดาร ภาพพระสุริโยไทยขาดคอช้าง และภาพพันท้ายนรสิงห์ถวายชีวิต ความเป็นมา โคลงภาพพระราชพงศาวดาร เป็นวรรณคดีที่ถ่ายทอดเรื่องราวจากหลายเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ชาติไทย ตั้งแต่สมัยอยุธยาจนกระทั่งถึงสมัยรัตนโกสินทร์ โดยถ่ายทอดผ่านทางบทประพันธ์ประเภทโคลง ที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เขียนขึ้นเพื่อประกอบภาพจิตรกรรม โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อให้คนไทยเกิดความภาคภูมิใจในเกียรติคุณวีรกรรมที่ควรค่าแก่การยกย่องของบรรพชน พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงให้ช่างเขียนที่มีฝีมือ เขียนรูปภาพ และมีโคลงบอกเรื่องพระราชพงศาวดารที่เขียนรูปภาพติดประจำทุกกรอบ รูปใหญ่ 6 บท รูปกลางและเล็ก 4 บท มีทั้งหมด 92 ภาพ โคลงที่แต่งมีจำนวนทั้งหมด 376 บท สร้างสำเร็จในปีพุทธศักราช 2430 ทั้งยังได้พิมพ์บทโคลงเป็นเล่ม พระราชทานเป็นของแจกในงานพระเมรุ จุดประสงค์ในการแต่ง 1. เพื่อสรรเสริญพระเกียรติคุณของพระมหากษัตริย์ไทย ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาจนถึงรัตนโกสินทร์ที่มีต่อประเทศชาติและประชาชนชาวไทย 2. เพื่อเชิดชูเกียรติและวีรกรรมของหมู่เสวกามาตย์ที่มีความกล้าหาญ สุจริต และกตัญญูต่อแผ่นดิน 3. เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนงานฝีมือของช่างไทย 4. เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนกวีที่มีความสามารถในการประพันธ์ของไทย ลักษณะคำประพันธ์ โคลงภาพพระราชพงศาวดาร แต่งด้วยคำประพันธ์ประเภท โคลงสี่สุภาพ โคลงประกอบภาพที่ 10 แผ่นดินสมเด็จพระมหาจักรพรรดิ ภาพพระสุริโยไทยขาดคอช้าง ประพันธ์โดยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เขียนภาพโดยสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ เนื้อเรื่อง โคลงประกอบภาพที่ 10 ภาพพระสุริโยไทยขาดคอช้าง บทที่ 1 บุเรงนองนามราชเจ้า จอมรามันเฮย ยกพยุหะแสนยา ยิ่งแกล้ว มอนมานประมวลมา 30,000 แห่ ถึงอยุธเยศแล้ว หยุดไกลนาครา ถอดความได้ว่า พระเจ้าบุเรงนอง ยกทัพพม่ามีทหารจำนวน 300,000 คนมาอยุธยา บทที่ 2 พระมหาจักรพรรดิเผ่า ภูวดลสยามเฮย วางค่ายรายรีพล เพียบลา ดำริจักรยนต์แรงศึก ยกนิกรทัพกล้า ออกตั้ง กลางสมร ถอดความได้ว่า พระมหาจักรพรรดิตั้งค่ายและเตรียมกำลังพล วางแผนการศึก แล้วยกพลไปกลางสนามรบ บทที่ 3 บังออนอัคเรศภู พิสมัย ทันนา นามพระสุริโยไทย ออกอ้าง ทรงเครื่องยุทธพิชัย เช่นอุปราชเฮ ทะเลิงคชาทานควาง ควบเข้าขบวนไคล ถอดความได้ว่า พระสุริโยไทยแต่งกายในชุดนักรบ เสมือนเป็นพระอุปราชา ทรงช้างเข้าร่วมขบวนทัพ บทที่ 4 พลไกรกองหน้าเรา โรมรันกันเฮย ช้างพระเจ้าแปรประจัน คดไทย สารทรงสวดเสพัน หลังแล่นตะเลิดเฮ ตะเลงขับคดไล่ไกล วิดท้ายคชาทาน ถอดความได้ว่า ไพร่พลแต่ละฝ่ายเข้ารบพุ่งใส่กัน ช้างพระเจ้าแปร ประจันหน้าไล่ตามหลังช้างพระมหาจักรพรรดิ บทที่ 5 นงครานองค์เอกแก้ว กษัตรี มารมนัสกัตเวที ยิ่งล้ำ เกรงพระราชสามี มาลายพระชนเฮย ขับคเชนเข็นคำ สะอึกสู้ดัสกร ถอดความได้ว่า พระสุริโยไทยมีใจกตัญญูในพระสวามี เกรงว่าพระสวามีจะพลาดพลั้ง จึงขับช้างเข้าสู้กับศัตรู บทที่ 6 ขุนมอญร่อนงาวฟาด ชาดชะ ขาดแหล่งตราบอุระ รุบดิน โอรสรีบกันพรังศพสู่นครเฮ สูญชีพไปสูญสิ้น พดผู้สรรเสริญ ถอดความได้ว่า ฝ่ายพระเจ้าแปรใช้ง้าวฟาดลงที่ไหล่กลางอกพระสุริโยไทยขาดสะพายแล่ง พระโอรสรีบขับช้างเข้ารับพระศพกลับสู่เมือง พระสุริโยไทยสิ้นพระชน ผู้คนต่างพากันสรรเสริญ สรุปเนื้อเรื่อง โคลงประกอบภาพที่ 10 แผ่นดินสมเด็จพระมหาจักรพรรดิ ภาพพระสุริโยไทยขาดคอช้าง เนื้อเรื่องกล่าวถึงพระเจ้าบุเรงนองกษัตริย์พม่า ยกกองทัพมาตีกรุงศรีอยุธยา สมเด็จพระมหาจักรพรรดิทรงนำกองทัพออกสู้รบ สมเด็จพระสุริโยไทย พระอัครมเหสี จึงทรงเครื่องเป็นชายตามเสด็จไปรบ เมื่อสมเด็จพระมหาจักรพรรดิเสียที พระเจ้าแปรใส่ช้างไล่ตามมา สมเด็จพระสุริโยไทยจึงขับช้างออกรับช้างข้าศึกไว้ เป็นจังหวะเดียวกับที่พระเจ้าแปรจ้วงฟัน สมเด็จพระสุริโยไทยถูกพระแสงของ้าวฟันสิ้นพระชน ซบอยู่กับคอช้าง พระราชโอรสทั้งสองพระองค์รีบกันพระศพกลับเข้าพระนคร ผู้คนต่างพากันสรรเสริญ โคลงประกอบภาพที่ 56 แผ่นดินสมเด็จพระเจ้าเสือ ภาพพันท้ายนรสิงห์ถวายชีวิต ประพันธ์โดย พระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์ เขียนภาพโดย พระวรรณวาทวิจิตร หรือนายทอง เนื้อเรื่อง โคลงประกอบภาพที่ 56 ภาพพันท้ายนรสิงห์ถวายชีวิต บทที่ 1 สรรเพชรที่แปดเจ้า อยุธยา เสด็จประพาสทรงปลา ปากน้ำ ล่องเรือเอกชัยมา ถึงโคขามพอ คลองคดโคนเรือคำ ขัดไม้ หักสลาย ถอดความได้ว่า พระเจ้าสรรเพชญที่ 8 แห่งอยุธยา เสด็จประพาสทรงปลาบริเวณปากน้ำ ล่องเรือเอกชัยมาถึงโคกขาม ตรงบริเวณที่เป็นคลองคด เรือพุ่งเข้าชนพุ่มไม้ บทที่ 2 พันท้ายตกประมาสิ้นสติคิด โดดจากเรือทูลอุทิศโทษร้อง พันท้ายนรสิงห์ผิด บทฆ่าเสียเทิน หัวกับโคนเรือต้อง คู่เส้นทำสาร ถอดความได้ว่า พันท้ายนรสิงห์ตกใจขาดสติ กระโดดลงจากเรือขอพระราชทานอภัย และให้พระเจ้าเสือลงโทษตนด้วยการประหารชีวิต และนำศีรษะของตนกับโขนเรือเป็นเครื่องเซ่นเพื่อตั้งศาล บทที่ 3 ภูบาลบำเหน็จให้ โทษถนอมใจนอ พันไม่ยอมอยู่ยอมหมอดมวย พระโปรดเปลี่ยนโทษปลอม ฟันรูปแทนพ่อ พันกราบทูลทัดด้วย ท่านทิ้งประเพณี ถอดความได้ว่า พระเจ้าเสือยกโทษให้เพราะเห็นแก่ความดีที่สั่งสมมา แต่พันท้ายนรสิงห์ยืนยันจะให้ลงโทษตน พระเจ้าเสือเลี่ยงโทษเป็นให้ฟันรูปคนแทน พันท้ายนรสิงห์อ้างถึงโบราณราชประเพณีที่ไม่ควรละทิ้ง บทที่ 4 ภูมิปลอบกลับตั้ง ขอบรรลัยพอ จำสั่งเพชฌฆาตฟัน ฟาดกล่าว โคนเรือกับหัวพัน เส้นที่สารแล สารสืบกฤติคุณเขา คติไว้ ในสยาม ถอดความได้ว่า พระเจ้าเสือรับสั่งปลอบพันท้าย และจำใจทำตามที่พันท้ายต้องการ คือสั่งเพชฌฆาตประหารชีวิต และรับสั่งให้ตั้งศาลเพียงตา โดยใช้ศีรษะของพันท้ายนรสิงห์และโขนเรือเป็นเครื่องเซ่น สรุปเนื้อเรื่อง โคลงประกอบภาพที่ 56 แผ่นดินสมเด็จพระเจ้าเสือ ภาพพันท้ายนรสิงห์ถวายชีวิต เนื้อเรื่องกล่าวถึงสมเด็จพระสรรเพชญที่ 8 หรือสมเด็จพระเจ้าเสือ เสด็จโดยเรือพระที่นั่งเอกชัย ไปประพาสทรงเบ็ดที่ปากน้ำ เมืองสาครบุรี เมื่อเรือพระที่นั่งถึงตำบลโคกขาม ซึ่งเป็นคลองคดเคี้ยว โขนเรือพระที่นั่งชนกับกิ่งไม้ใหญ่หักลง พันท้ายนรสิงห์นายท้ายเรือตกใจมาก จึงกระโดดขึ้นฝั่งแล้วกราบบังคมทูลให้ทรงลงพระราชอาญา สมเด็จพระเจ้าเสือพระราชทานอภัยโทษ ด้วยเห็นว่าเป็นเหตุสุดวิสัย จึงโปรดเกล้าให้ตัดศีรษะหุ่นเหมือนแทน แต่พันท้ายนรสิงห์ไม่เห็นด้วย เพราะเป็นการขัดพระราชประเพณี สมเด็จพระเจ้าเสือจึงรับสั่งให้ประหารชีวิต แล้วให้ตั้งศาลเพียงตา นำโขนเรือและศีรษะของพันท้ายนรสิงห์ตั้งเส้นที่ศาล สืบเกียรติคุณมาตราบทุกวันนี้ ข้อคิดที่ได้จากเรื่องโคลงภาพพระราชพงศาวดาร 1. ความเสียสละเพื่อชาติบ้านเมือง 2. ความกตัญญูกตเวที 3. การทำหน้าที่พลเมืองดี และ 4. การเรียนรู้ประวัติศาสตร์ โคลงประกอบภาพพระราชพงศาวดารทั้งสองเรื่อง คือ โคลงภาพพระสุริโยไทยขาดคอช้าง และโคลงภาพพันท้ายนรสิงห์ถวายชีวิต แม้จะตัดตอนเรื่องราวในพงศาวดารมาเพียงสั้นๆ แต่ก็เปี่ยมด้วยคุณค่าครบถ้วน เป็นบทร้อยกรองที่แสดงให้เห็นถึงศิลปะในการเลือกสรรถ้อยคำที่ไพเราะ ใช้คำน้อยแต่กินความมาก ใช้คำที่ก่อให้เกิดอารมณ์สะเทือนใจ ใช้ภาษาที่ทำให้เกิดจินตภาพ อีกทั้งยังสะท้อนให้เห็นถึงคุณธรรมของบรรพบุรุษไทย ที่แสดงความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ อันเป็นแง่คิดที่ควรยึดถือปฏิบัติ และนำมาประยุกต์ใช้ในการดำรงชีวิตต่อไป